สวัสดีครับ วันนี้เก่งมากเลย วันนี้10สาว10ฟองได้ครบแล้วครับผม เต็มเต็ม10ปกติก็เก้ามาหลายมื้อแล้ว วันนี้เต็ม10เลยครับผม โอ้ สุดยอด สุดยอด เก่งมาก เก่งมาก โอ้ ดีใจ ดีใจครับ คุ้มกับการซื้อมา นี่ครับผม 10สาว แต่ละฟองอาจจะสีบ่คือกัน เพราะว่าไก่อาจจะสายพันธุ์บ่เป๊ะปานใด รูปอยู่ที่รูปร่างหรือจั่งใดครับ สีก็เลยเป็นบ่เป๊ะกันปานใด 10สาว10ฟอง โอ้ ดีใจครับผมนี่ อาหารก็จะมีแหนแดงผักบุ้ง แล้วก็อาหารเม็ดเพิ่นนำแล้วก็ห้ำอ่อนนำครับผม ส่วนมากก็สิมากินอยู่ข้างนอก ข้างในก็มีให้ตลอดครับผม ข้างในก็มีไว้อยู่แต่ว่าเพิ่นสิ มักมาถ่ากินอยู่นี่เนาะมื้อหนึ่งก็แล้วแต่มีเวลาครับมื้อนี้ก็ ตอนเช้าไปรอบนึงแล้วก็ช่วงบ่ายมาอีกนี่แหละครับผม แล้วก็ตอนแลงอีกเทื่อหนึ่ง โอ้ทำได้ครับผม10สาว10ฟองมันคุ้มครับผมคุ้มมากๆ คุ้มมากๆ เพราะว่าตอนนี้ก็คือ เฉลี่ยได้กินน้ำแล้วก็ ประมาณนั้นแบ่งขายให้ กันเองกับประมาณ10ฟอง35บาทฟองละ3บาท50ครับผมก็เฉลี่ยก็จะได้ขายอยู่5วัน30ฟองก็105บาทก็ได้ค่าอาหารเพิ่นครับผม ได้กินน้ำเนาะ คุ้มมากๆครับผมต่อไปก็สิ ประหยัดอาหารในการว่าอาหารเม็ดก็สิประหยัดลงเพราะว่าก็สิ ใช้เครื่องสีข้าวของเจ้าของเองเนาะครับเนาะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามครับผม ทำได้แล้วทำได้แล้วเก่งมากเลย